ตอนนี้นะคะ on air อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุจิราพิทักษ์คีรี ชื่อเล่นชื่อเอ๊ะ อายุ สี่สิบ ปี เป็นคนจังหวัดระยอง โดยกำเนิด ปัจจุบันเป็นพนักงานประจำตำแหน่ง คอลเซ็นเตอร์ บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเล่าประสบการณ์และแชร์ประสบการณ์จากการที่ดิฉันได้ใช้ผลิตภัณฑ์โอเมก้าสาม โอเมก้าออยล์เนี่ยค่ะ เรียกได้หลายอย่างนะคะ โอเมก้าออยล์ น้ำมันถั่วดาวอินคา อินคาออยล์นะคะ แล้วแต่ว่า ทุกๆท่านจะเรียกว่าอย่างไร แต่ว่า สิ่งสิ่งนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือตัวเดียวกันค่ะค่ะ ทุกๆท่านคงอยากจะทราบกันแล้วเนอะว่าจากการที่ดิฉันได้ใช้ผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์เนี่ย โอเมก้าออยล์ให้ผลลัพธ์อะไรกับดิฉันบ้าง และดิฉันเนี่ยได้ผลลัพธ์อะไรจากโอเมก้าออยล์บ้างนะคะ คือก่อนหน้านี้ดิฉันเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์ค่ะ ดิฉันมีปัญหาสุขภาพ คือปวดท้องเป็นประจำเดือนอย่างรุนแรง นับว่าในการปวดประจำเดือนของดิฉันแต่ละครั้งเนี่ยเป็นการปวดที่ทรมานมากอะค่ะ บางครั้งปวดจนไปทำงานไม่ไหวอะค่ะ จะต้องมีการหยุดงานกันบ้างอะไรตามเรื่องตามราวประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คือเมื่อก่อนนะคะ ตอนที่ดิฉันยังไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์เนี่ยค่ะ เมื่อเวลาดิฉันปวดประจำเดือนเนี่ย มันจะปวดตั้งแต่วันแรกของการมีรอบเดือน จนกระทั่งวันสุดท้ายที่รอบเดือนหมดอะค่ะ ก็คือจะเจ็บตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันสุดท้ายที่ของของการมีของการหมดประจำเดือนในในรอบนั้นๆนะคะค่ะ ส่วนตอนนี้ถามว่าดิฉันยังปวดอยู่ไหม แทบจะไม่ปวดเลยค่ะ อาการนี้เหมือนกับว่าหายไปเลยอะค่ะ คือถ้าจะปวดนี่ก็คือปวดแค่วันแรกของของการมีประจำเดือนนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเหมือนประมาณว่าเตือนนะคะ เจ็บเตือนนิดหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็หายไปอะค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนที่ดิฉันยังไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์ค่ะนะคะ ก็ช่วยปรับในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ฮอร์โมนค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ตอนที่มีประจำเดือนนะคะ หรือใกล้จะมีประจำเดือน ระหว่างที่มีประจำเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์เสียหงุดหงิด แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีการ วีนเหวี่ยงตามภาษาผู้หญิงที่มีรอบเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ อันนี้คือประการที่หนึ่งนะคะ อย่างแรกที่ดิฉันได้ผลได้ได้ผลลัพธ์จากโอเมก้าออยล์นะคะ ที่ช่วยดูแลในเรื่องของของการปวดประจำเดือน คือลดบรรเทาให้ปวดประจำเดือนเนี่ยลดอาการในการปวดให้ให้น้อยลงอะค่ะ อย่างที่สองนะคะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันค่ะ ช่วยปรับความดันลูกตาเนี่ยค่ะ ให้อยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคะให้ให้อยู่ใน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 ค่าความดัน ปกติอะค่ะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ ความดันลูกตาของดิฉันเนี่ยสูงมาก เมื่อไปหา คุณหมอในในแต่ละครั้งอะค่ะ ไม่ว่าคุณหมอจะนัดครั้งไหนก็ก็ตามอะค่ะ คือจะถูกคุณหมอ ท่านดุอะค่ะว่าไปทำอะไรมาทำไมความดันลูกตาสูงจังเลยอ๋อเครียดอีกแล้วใช่ไหมหมอบอกแล้วว่าไม่ให้เครียดเพราะว่าความเครียดเนี่ยจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ครั้งนี้ค่ะเป็นที่ภาคภูมิใจของคุณหมอมากเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าไปทำอะไรมาความดันลูกตาดีมากนะ คือดีกว่าครั้งอื่นๆที่ครั้งที่ผ่านมาหลายๆครั้งอะค่ะที่ไปหาคุณหมออะค่ะก็มักจะมีปัญหาวัดความดันตาไม่ได้ วัดยากตากลิ้งไปกลิ้งมา คือดิฉันเนี่ยสายตาผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมคะตาขวาของดิฉันเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดปกติมาก เวลาหมอบอกว่าให้กรอกตาไปทางซ้าย ดิฉันฟังคุณหมอรู้เรื่องนะคะ แต่ลูกตาค่ะ มันก็จะกลิ้งไปทางขวา คือพูดง่ายๆคุณหมอเอ่อสั่งให้ทำยังไงอะค่ะ มันก็จะทำตรงข้ามกับคำสั่งที่คุณหมอสั่งอะค่ะ ต่อไปนะคะ ไม่น่าเชื่ออีกเหมือนกันค่ะโอเมก้าออยล์ช่วยในเรื่องของน้ำหนักตัวค่ะทำให้ดิฉันเนี่ยน้ำหนักตัวลดโดยปกติแล้วอะค่ะ ดิฉันน่ะก็จะเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วเนอะก็คือน้ำหนักอะค่ะน้ำหนักตัวจะไม่ไม่ถึงสี่สิบห้ากิโลกรัมอะค่ะจะอยู่ในช่วงสี่สิบ สี่สิบกิโลถึงสี่สิบห้ากิโลอะไรประมาณนี้ค่ะโดยมากแล้วก็ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยเกินเกินจากนี้ค่ะ แต่ผู้หญิงอะค่ะต่อให้เราอะเอ่อตัวเล็กยังไงผอมยังไง มันก็เอ่อจะมีหน้าท้องนิดๆอยู่ดีใช่ไหมคะตรงบริเวณเอ่อท้องน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปุ๊บหน้าท้องไม่มีเลยค่ะ แบนราบนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้นอนหลับลึกคือโดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันจะนอนหลับยากมาก ตื่นง่าย ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยก็ตื่นแล้วเป็นคนที่หูไวประสาทไวเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตื่นแต่ทุกวันนี้ค่ะ นอกจากจะนอนหลับสบาย ตื่นมาไม่อ่อนเพลีย แล้วก็สดชื่นด้วยค่ะทำให้ประการต่อไปนะคะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งค่ะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งก็มีคนทักอะค่ะว่าช่วงนี้ไปทำอะไรมา ไหนบอกว่าไม่เคยใช้เอ่อเครื่องสำอาง ไม่เคยใช้ครีมไม่ใช่หรอช่วงนี้ไม่ได้ใช้โลชั่นก็บอกไปอะค่ะว่าเอ่อเราได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโอเมก้าออยล์แล้วก็เล่าให้เอ่อเพื่อนๆหรือใครเนี่ยแหละค่ะที่มาสอบถามว่าคุณประโยชน์ของโอเมก้าออยล์เนี่ยช่วยในเอ่อเรื่องอะไรบ้าง คือช่วยดิฉันได้หลายๆอย่างอะค่ะประการต่อไปนะคะอย่างอย่างต่ออย่างทำให้ช่วยในเรื่องของการดูแลเส้นผมค่ะทำให้ผมนุ่มสลวย ดกดำเป็นเงางามแล้วก็ทำให้ผมนิ่มอะค่ะนิ่มโดยปกติแล้วค่ะผมของดิฉันก็ไม่จัดว่าเป็นผมที่แข็งอะค่ะแต่ว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้รู้สึกว่าอ๋อผมเนี่ยค่ะมันดำกว่าเดิมเยอะอะค่ะแล้วก็ช่วยดูแล ในเรื่องของของเล็บมือค่ะนะคะก็มีคนทักว่าเอ่อเล็บนี่เป็นสีชมพูเลยนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เนี่ยใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเราเนี่ยใช้น้ำยาทาเล็บแต่ขอบอกเลยนะคะดิฉันขอยืนยันเลยว่าเป็นคนที่ไม่เคยทาเล็บแล้วก็ไม่ชอบที่ไม่ไม่ชอบกลิ่นน้ำยาทาเล็บด้วยค่ะเพราะรู้สึกว่าเอ่อน้ำยาของน้ำยาทาเล็บเนี่ยมีกลิ่นที่เหม็นมากไม่ชอบกลิ่นมันเลยอะค่ะแล้วก็ที่รู้ๆคือถ้าเราทาเล็บเนี่ยค่ะมันจะทำให้เล็บของเราเนี่ยเสียเพราะว่าเล็บของดิฉันเนี่ยมันจะเป็นเล็บที่แบบว่าบางมากอะค่ะแล้วตอนนี้ทุกคนก็ทักว่าเล็บเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะเท่าที่ดิฉันรวบรวมผลลัพธ์จากการที่ดิฉันได้ใช้โอเมก้าออยล์โดยโดยสรุปรวมๆก็จะมีประมาณนี้อะค่ะดิฉันจะสรุปให้ให้ฟังใหม่เป็นเป็นข้อๆนะคะหมายถึงว่าสิ่งผลลัพธ์ที่ดิฉันได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์ข้อที่หนึ่งนะคะประการที่หนึ่งช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนข้อที่สองช่วยปรับลดความดันของลูกตาข้อที่สามช่วยทำให้นอนหลับดีขึ้นนอนหลับสบายนอนหลับลึกข้อที่สี่ทำให้น้ำหนักตัวลดแล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกอะค่ะในข้อนี้ก็คือมันทำให้มันมีการทำให้เขาเรียกว่าอะไรคะร่างกายของเราเนี่ยค่ะมันจะ fit and firm อะเนาะดูแลในเรื่องทรวดทรงของของร่างกายเราอะค่ะต่อไปข้อข้อต่อไปก็คือข้อที่ห้านะคะเมื่อกี้ข้อที่สี่แล้วเนาะข้อที่ห้านี่ก็คือเอ่อช่วยทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขาวใสผิวเนียนก็คือถึงแม้ว่าเราอ่ะอาจจะไม่ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางในการดูแลผิวพรรณภายนอกอะค่ะผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์เนี่ยช่วยดูแลจากภายในนะคะจากภายในร่างกายสู่ผิวผิวหนังภายนอกได้ดีมากอันนี้คือขอขอยืนยันกับทุกๆท่านเลยค่ะเพราะว่าดิฉันก็มีประสบการณ์มาโดยตรงแล้วเนาะต่อไปข้อข้อที่หกนะคะทำให้ผมดกดำผมนุ่มสลวยผมเงางามก็คือช่วยดูแลในในเรื่องของสภาพเส้นผมดูแลในเรื่องของผมอะค่ะข้อที่เจ็ดซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก็คือดูแลในในเรื่อง สภาพของของเล็บอะค่ะค่ะก็สรุปรวมๆได้ก็ประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะทุกๆท่านคะผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์ของบริษัท Rich วันทูไนน์เนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ธรรมดาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์มากก็คือด้วยราคาหลักร้อยหลักร้อยเท่านั้นแต่ว่าคุณภาพที่ได้รับเนี่ยค่ะเกินราคาและมีคุณประโยชน์ครอบจักรวาลค่ะเห็นไหมคะอันนี้ถ้าดิฉันไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เองดิฉันก็จะไม่กล้ามาบอกต่อแบ่งปันเพราะว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ดีอะเนาะถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่เคยใช้แล้วแล้วเรามามาพูดโคเอ่อเอ่อโฆษณาค่ะทั้งทั้งที่เราเนี่ยไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วดิฉันคิดว่ามันก็ไม่สามารถที่จะพูดเอ่อเป็นธรรมชาติได้แบบนี้ด้วยค่ะมันก็จะต้องมีอาจจะมีการแบบว่าตาแต่งแต่งเติมเสริมแต่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็นะคะมันก็ก็ประมาณนี้ค่ะทุกๆท่านคะคงแล้วก็ในแต่ละท่านนะคะก็อาจจะได้ผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์ที่แตกต่างกันกันไปเนาะบางคนก็อาจจะทำให้เขาหายเจ็บหายปวดเข่าหายอะไรบางอย่างค่ะแล้วแล้วแต่แต่ละคนเนาะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์ประภัสอภิเดชที่นำมาที่นำพาให้ดิฉันเนี่ยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์โอเมก้าออยล์นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพได้ในหลายๆด้านทีเดียวเลยค่ะดิฉันรู้สึกว่าประทับใจในโอเมก้าออยล์ดังที่ดิฉันก็ได้เล่าให้ทุกๆท่านฟังไปแล้วในในตอนต้นนะคะและท่านยังเปิดโอกาสให้ดิฉันได้เข้ามาทำธุรกิจร่วมกับบริษัท Rich วันทูไนน์นะคะเพราะว่าหัวใจหลักของธุรกิจที่เนี่ยค่ะคือช่วยคนจนให้รวยช่วยคนป่วยให้หายเห็นไหมคะโอเมก้าออยล์เนี่ยนอกจากจะช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพในหลายๆด้านแล้วอะค่ะก็ยังทำให้ดิฉันเนี่ยมีรายได้เป็น passive income ตลอดชีพอีกด้วยค่ะขอขอบคุณท่านประธานบริษัท Rich วันทูไนน์ท่านวรพงษ์ช้างรู้กิจขอขอบคุณนักวิจัยและพัฒนาดร.ลพีพันธ์แดงตังกีและขอขอบคุณโค้ชสมาชิกทุกๆท่านในทีมงานครอบครัวอบอุ่น Rich วันทูไนน์ที่ดูแลให้ความเมตตาเอาใจใส่และช่วยเหลือเอ๊ะตลอดมาขอขอบคุณอาจารย์ทีนะคะที่ดิฉันจะลืมไม่ได้อีกท่านหนึ่งนอกจากนอกเหนือจากอาจารย์ประภัสแล้วนะคะก็คืออาจารย์ทีซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์จิตอาสาที่ยอดเยี่ยมมากเป็นอาจารย์จิตอาสาจริงๆต้องใช้คำว่าจิตอาสาคืออาจารย์เนี่ยค่ะเป็นผู้ให้เป็นผู้แบ่งปันโดยที่อาจารย์เนี่ยไม่เคยเอ่อคิดว่าจะได้อะไรตอบแทนจากใครๆเลยอะค่ะก็ดิฉันก็ไม่สามารถที่จะลืมท่านอาจารย์ประภัสอภิเดชซึ่งท่านเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าและเป็นผู้นำสูงสุดของทีมงานครอบครัวอบอุ่น Rich วันทูไนน์ขอขอบคุณจากใจจริงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ